เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา
วันนี้วันอาทิตย์สีแดงเคมีรถสีแดงมาฝากนะครับผม สีแดง สีแดงสวยจริงๆเลยนะครับเขาชอบบอกว่า รถ MG เป็นรถแบรนด์รองนะครับไม่ใช่แบรนด์หลักแบรนด์รองแต่ออปชั่นไม่เป็นรองใครนะครับคันนี้เลยนะครับ MG HS 1.5 C ปี 2020 นะครับ ไมล์วิ่ง 76,000 โลเองนะครับไมล์วิ่งแค่ 76,000 โลเองนะครับผมตั้งไว้ราคาเคยตั้งไว้ที่ 445,000 วันนี้ไม่ขายนะครับขายแค่ 415,000 นะครับ 415,000 ซื้อสดจัดซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับผมราคาป้ายแดงแพงซะเหลือเกิน ราคาป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 919,000 นะครับตอนเป็นป้ายแดงตอนนี้เหลือแค่ 415,000 นะครับให้เพื่อนๆดูหนึ่งรอบนะครับ คันนี้เป็น MG HS นะครับปี 2020 ได้สีแดงสวยเดิมจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ได้รถเดิมๆได้รถออปชั่นเต็มๆในราคาย่อมเยานะครับเคแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับได้ออปชั่นไม่แพ้ Fortuner ไม่แพ้ CRV เลยนะครับดีไม่ดีออปชั่นเยอะกว่าด้วยนะครับ MG เขาจัดมาให้ออปชั่นเต็มๆในราคาย่อมเยานะครับตัวนี้เป็น iSmart ด้วยนะครับ FHI Smart MG HS นะครับเดี๋ยวเคเปิดท้ายให้ดูนะครับเพื่อนๆ คันนี้ยังไม่ได้ฝาท้ายไฟฟ้านะ <laughs> นึกว่าฝาท้ายไฟฟ้าภายในสวยงามมากๆนะครับโอ้โหได้เบาะหนังสีดำสวยงามมากๆเขาใช้วัสดุดีมากแล้วเจ้าของเดิมปูพรมเข้ารูปมา เข้ารูปโอ้สวยงามจริงๆนะครับเคแนะนำเพื่อนๆเลยแล้วน็อตยึดฝากระโปรงให้ดูกันเลยนะครับชัดๆเลยไม่เคยขยับเลยรถได้เดิมจริงๆฝาท้ายเดิมๆรอยซีลกาวเดิมๆรอยเดิมๆทุกจุดเลยนะครับ แหม พี่ชวลิตแกเลือกรถมาเพื่อนๆไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับและเคลองมาดูซ้ำให้เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะเพื่อ เพิ่มความมั่นใจ ให้เพื่อนๆซื้อไป แบบสบายใจไม่ต้องคิดมากเลยนะครับผม พี่ชวลิตแกเป็นกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันหน่อยนะครับผมเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวถ่ายท้ายข้างในให้เพื่อนๆดูหน่อยโอ้โหได้เบาะ เดิมๆสวยเดิมใช้วัสดุดีมากๆไม่แพ้ลดราคาเป็นล้านเลยนะครับ เจ้าตัวนี้วิ่งน้อยด้วยน้อยจัดๆเลยได้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันด้วยนะครับ วิ่งน้อยจัดๆเลยวิ่งแค่ 70,000 กว่าโลเองนะครับ ได้พวงมาลัย multifunction ด้วยได้จอ 10 นิ้วนะจอ Android 10 นิ้วนะครับเขา เรียกว่าให้มาครบจริงๆนะครับออปชั่นเต็มๆครบจริงๆนะครับออปชั่นจัดเต็มครบจริงๆคันนี้เลยได้เบาะไฟฟ้าด้วยราคาแค่ 415,000 โอ้โหได้ครบทุกอย่างเลย ในราคาที่เพื่อนๆเบาสบายกระเป๋านะครับเคแนะนำเลยคันนี้นะครับ จัดเต็มไปเลยเพื่อนๆใครหาอยู่รีบเลยสวยจริงๆไม่มีที่ติเลยกันดีกว่าคันนี้9 เต็ม 10ไปเลยฮะ แพ้ป้ายแดงไป1คะแนนเท่านั้นเองเคให้เลยนะครับเจ้าคันนี้นะครับ MG HS เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันหน่อย มาดูข้างหน้ากันหน่อย หน้าสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับโอเคเจอแล้วครับ เขาให้โช้คไฮดรอลิกแบบนี้มาด้วยนะครับ โอ้โหภายในห้องเครื่องน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับเลยนะครับ แล้วก็คานหน้านะครับคานหน้าคานซ้ายคานขวานะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดเลยนะครับเครื่องดีเยี่ยมขับดีเยี่ยมเลยนะครับอย่างที่เคบอกไม่แพ้รถแบรนด์หลักๆโตโยต้าฮอนด้าราคาล้านกว่า ตัวนี้ไม่แพ้เลยนะครับเพื่อนๆได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ดูฝากระโปรงเขาเดิมๆเลยนะครับไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆได้แบบนี้ไปคุ้มจริงๆ ในราคา 415,000 บาทซื้อสดไม่เสียแวต 7% นะครับเพื่อนๆเคแนะนำเลยที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตและซื้อรถกับเราเรายังออกใบรับประกันแบบนี้นะครับโดยพี่ชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับรับประกันว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไปเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนสีไฟไหม้ย้อมแมวโอนได้ 1,000,000% นะครับโอนได้เพราะว่าเรามี เล่มทะเบียนสีฟ้าแบบนี้ทุกคันนะครับเล่มทะเบียนครบๆเอกสารครบพร้อมโอนเลยนะครับเพื่อนๆได้ไปไม่ต้องกลัวอะไรเลยพี่ชวลิต แกดูให้หมดแล้วนะครับแกเป็นหูเป็นตาให้เพื่อนๆหมดแล้วครับแถมยังออกใบรับประกันให้เพื่อนๆด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจคันนี้นะครับติดต่อเซลล์เคนะครับ 0906320320 นะครับหรือ 0800441968 นะครับ โชว์รูมของเราเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้ายันถึง 6 โมงเย็นนะครับใครมาเช้ากว่านั้นดึกกว่านั้นมาหาเคได้นะครับที่ Chawalit Car รถบ้านคุณชวลิตครับอาณาจักรรถยนต์มือสองที่มีรถยนต์ให้เพื่อนๆเลือกมากกว่า 200 คันนะครับผมแล้วยังออกใบการันตีให้เพื่อนๆด้วยเพื่อนๆซื้อไปไม่ต้องกลัว พี่ชวลิตแกดูให้หมดแล้วแกเป็นให้ทุกอย่างแล้วนะครับผมเคฝากคันนี้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเคสรุปให้อีกทีนึง นะครับ MG HS 1.5C ปี 2020 นะครับ ไมล์ 76,000 นะครับราคา 415,000 บาทซื้อสดไม่เสียแวตนะครับซื้อผ่อนนะฮะซื้อผ่อนนะฮะ เริ่มต้นผ่อนนะฮะ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับมีเงินเดือน 15,000 มาออกกับเคได้เลยไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับมีทะเบียนบ้านบัตร สลิปเงินเดือนหนังสือรับรองเงินเดือน statement ย้อนหลัง6 เดือนหรือใครเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดร้านค้าอะไรก็พวก ทะเบียนการค้าอะไรพวกนี้นะครับเคฝากด้วยแล้วกันนะครับ MG HS นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเคฝากคันนี้แล้วเดี๋ยวเคลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีครับขอบคุณครับ